I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even
ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อยู่ในช่อง YouTube ครูเปิ้ลหล่อมากนะครับ รายการโดดสอนตลอนเที่ยว อี พี ที่ หก นี้ เรายังอยู่กันที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษ ที่จัดทำขึ้นมาเพื่อกราบขอบพระคุณผู้อุปการะคุณ ร้านข้าวจี่ยายไก่ หน้าโลตัสเอ็กซ์เพรสเชียงยืนโดยเฉพาะเลยครับ หลังจากคลิปที่แล้ว ครูเปิ้ลได้ทำคลิปรีวิวร้านข้าวจี่ยายไก่หน้าโลตัสเอ็กซ์เพรสเชียงยืน ส่งผลให้มีผู้อุปการะคุณจำนวนมาก ทั้งผู้อุปการะคุณรายเดิม และผู้อุปการะคุณรายใหม่ หมุนเวียนสับเปลี่ยนทยอยมาอุดหนุนข้าวจี่ยายไก่ จนข้าวจี่ยายไก่ขายหมดภายในเวลาอันรวดเร็วครับ ทั้งนี้ครูเปิ้ลขอเป็นตัวแทนร้านข้าวจี่ยายไก่ กราบขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอขอบพระคุณแอดมินผู้ดูแลเพจ Facebook เชียงยืนช่วยกัน แอดมินเพจ Facebook คนเชียงยืนค้าขายดี และอีกหลายๆเพจนะครับ ที่ได้กรุณาให้ครูเปิ้ลได้มีโอกาสแชร์เรื่องราวดีๆครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครูเปิ้ลขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ทั้งใน YouTube และใน Facebook นะครับ ขอบพระคุณที่ท่านได้กดไลค์ และกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณากดแชร์ให้ด้วยครับ ครูเปิ้ลก็คงมีเพียงคำขอบคุณ และความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับทุกท่านในวันนี้ครับ ทุกไลค์ที่ท่านกดให้ ทุกแชร์ที่ท่านแชร์ไป เป็นกำลังใจให้เราทั้งสิ้นครับ และทุกคอมเมนต์เราจะนำไปพัฒนาต่อไปครับ
Die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you would notice me. Then our eyes would meet, I would feel my
ข้าวจี่ร้านยายไก่ เป็นร้านอาหารแนวสตรีทฟู้ด คืออาหารริมถนนที่คนส่วนใหญ่หาซื้อได้ง่าย ไม่หรูหราเวอร์วังเกินไป ที่สำคัญราคาถูก อร่อย อิ่มและมีประโยชน์ด้วย วันนี้ครูเปิ้ลมีข้อมูลโภชนาการมาฝากทุกท่านด้วยครับ ข้าวจี่ยายไก่มีข้าวเหนียวสุกและไข่สดเป็นหลัก ซึ่งในข้าวเหนียวสุกปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม มีพลังงานทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ โปรตีน สอง กรัม คาร์โบไฮเดรต ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กรัม และไขมัน ศูนย์จุดสอง กรัม ส่วนไข่สด เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ กรัม ให้พลังงาน แปดสิบ กิโลแคลอรี่ มีโปรตีน เจ็ด กรัม ไขมัน หก กรัม ไขมันอิ่มตัว หนึ่งจุดหก กรัม วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง บี สาม บี หก บี สิบสอง แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก เลซิติน โอเมก้า สาม และอื่นๆอีกมากมาย โอ้โห ทำไมคุณประโยชน์มากมายขนาดนี้นะ ข้าวจี่ราคาชิ้นละ ห้า บาท อย่าคิดนานครับ สั่งเลย ข้าวจี่หนึ่งชุด ยี่สิบ บาทจะยายไก่
Waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I
ลูกค้าร้านข้าวจี่ยายไก่นั้นมีมากมายหลายกลุ่ม ทั้งนักเรียนนักศึกษา วัยรุ่นผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ วัยทำงานข้าราชการ ซึ่งล้วนแล้วก็มาอุดหนุนกันทั้งนั้น ท่านที่สะดวกมาซื้อที่หน้าเตา เราก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แต่ถ้าท่านใดไม่สะดวกลงมาจากรถ ท่านจอดรถไว้ริมถนน ให้สัญญาณไฟเพื่อความปลอดภัย ลดกระจกลงแล้วก็เรียกพนักงานของร้านได้เลยครับ เราจะไปเสิร์ฟท่านถึงรถของท่านได้เลยครับ หากว่าเราบริการท่านบกพร่องแต่อย่างใด เราต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
If you keep it in mind. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on.